Every Day Herb นะครับผมนะครับด้านนี้ก็จะเป็นพวก น้ำมันนวดต่างๆเนาะอโรมาใช่ไหม Everyday Herb นะนี่ก็
ลองได้นะคะ
พูดว่า
ได้จะได้รู้ว่าเป็นยังไง
นี่นี่ขายไงครับแบบนี้
เป็นอ่าสกัดจากธรรมชาติแท้นะคะ
เป็นเป็นอะไรฮะ
ตัวเล็กหนึ่งหกเก้าค่ะถ้าตัวใหญ่อ่าสองเก้าเก้าค่ะ
หนึ่งหกเก้านะ
ใช่เพราะมันจะกลิ่นแบบว่าจากธรรมชาติแท้เลยค่ะ
มันจะกิน
อย่างเช่นแบบดอกปีบพี่เคยได้ดมดอกปีบไหมอันนี้คือเป็นดอกปีบแท้เลยค่ะ
อืม ครับอันอันนี้เป็น
ใช่แล้วก็อันนี้ก็เป็น best seller เลยค่ะ เป็นอ่ายาสีฟันสมุนไพรตำรับพระธุดงค์ค่ะ
ล้อโอ้กี่บาทอะ
ใช่ค่ะก็อันนี้ลดราคาอยู่ค่ะเหลือหนึ่งสองศูนย์ค่ะ
หนึ่งสองศูนย์เหรอ
ใช่จากหนึ่งหนึ่งห้าศูนย์ขายดีมากนะคะ
อันนี้จาก จากที่ไหนครับ
อันนี้จากบุรีรัมย์
อ๋อมาจากบุรีรัมย์เลยมาไกลเลยเนาะ
ใช่ ค่ะ อันนี้ขายดีมาก เป็นตำรับพระธุดงค์สูตรลับของเราเลย ก็คือจะช่วยเรื่องของอ่าลดกลิ่นปากนะคะ
โอ้โห
แล้วก็พวกปวดฟันเสียวฟันฟันโยก อันนี้คือจะช่วยให้แบบค่ะฟันเท้าขึ้นค่ะ
โอ้โห
ใช้ครั้งแรกก็จะรู้สึกเลยว่าแตกต่าง ถ้าเวลาเราใช้ก็คือบีบยาสีฟันทั่วไป แล้วก็มาผสมกันอันนี้ประมาณอ่าครึ่งช้อนชาปาดนะคะนิดเดียวเอง
ก็ ร้อยร้อยยี่สิบ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวไปลองใช้ได้เลยค่ะนี่ขายดีมากค่ะ
จากจากร้อยห้าสิบใช้ใช้อยู่ใช่ไหม
ก็ใช้ประ ใช่ค่ะ ใช้ประจำค่ะ ถ้าสมมติเราไม่มีปัญหาเรื่องแบบพวกปวดฟันเนี่ย เราก็จะใช้ในเรื่องของการดับกลิ่นปากแล้วก็
โอ้อันนี้อันนี้อะไรฮะเออแปลกอันนี้โปรตีนอะไรเอ่ย
ฟันเกลี้ยงขึ้น โปรตีนรังไหมค่ะ โปรตีนรังไหม
เพื่อ
อันนี้บำรุงผิวหน้าค่ะ
ทำให้
นวดหน้าได้
อ๋อพวก skincare อะไรต่างๆนะ
สกินแคร์ค่ะ ลองได้นะคะ test ได้เลย
อ่าเป็นแบบนี้เลยเป็นตัวอ๋อแกะออกมาก็เป็นแบบนี้เลย
เป็นแบบนี้เลยค่ะ
นี่น่าสนใจเห็นว่ามีเอ่อ Lazada Shopee ด้วยใช่ไหมถ้าหมดจากงานก็ไปสั่งซื้อได้เลย
ใช่ใช่ค่ะ ได้เลยใช่ค่ะ
นี่ฮะโอ้น่าสนใจมากนะครับผม
มาลองได้นะคะ
นี่ก็
วนมา test ได้ค่ะ
มา test ได้ใช่ไหมนี่
ใช่เพราะว่ามันจะมีสองสูตรค่ะ
แต่อันเนี้ยคือ
ตัวนี้คือ best seller ค่ะที่ขายดีก็คือ
product เอกเลยของทางร้านเลย
product เอกเลยของทางร้าน
โอ้เรียกว่า
ใช่ค่ะ
อันนี้ที่ไหนก็ไม่มี
ไม่มีที่มีที่เดียวแค่ที่นี่
เนาะ มีที่เดียวแค่ที่นี่
ค่ะ เพราะว่าเป็นตำรับพระธุดงค์
ผม ผมให้ present ผ่านทาง YouTube ได้ไหม
ได้เลยค่ะโอเค
ได้เลยนะอันนี้นะให้ไมค์เลย
ไม่ไหม
ฟรีเลยอันนี้ record อยู่นะฮะ
อ๋อเหรอคะ
เดี๋ยวไป
ได้เลยค่ะ
ชมใน YouTube ได้นะ
สวัสดีค่ะจากแบรนด์ Everyday Herb นะคะค่ะวันนี้ต้องขอบคุณพี่นะคะที่ให้แบบมาเรามานำเสนอ The best product ของเรานะคะ ก็คือยาสีฟันสมุนไพรตำรับพระธุดงค์นะคะสรรพคุณก็คือช่วยในเรื่องของการ ลดปวดฟันเสียวฟันฟันโยกนะคะเหงือกอักเสบแล้วก็ระงับกลิ่นปากได้ดีมากค่ะ แล้วตัวผลิตภัณฑ์จะเป็นผงนะคะเป็น powder แบบนี้ค่ะ แบบนี้นะคะ วิธีการใช้ก็คือ เราสามารถใช้กับร่วมกับยาสีฟันในตามท้องตลาดได้เลยค่ะ ก็คือบีบยาสีฟันเสร็จแล้วก็มาผสมกับตัวนี้ค่ะ ประมาณสักหนึ่งหยิบมือนะคะ
อืม หนึ่งหยิบมือ
นิดเดียวเองค่ะใช่ค่ะหรืออ่าหรือประมาณครึ่งช้อนชาปาดนะคะ
นิดเดียวก็ ก็จะ ครึ่งช้อนชาใช่ไหม
ใช่ค่ะ แล้วก็แปรงพร้อมกันได้เลยค่ะ
อ๋อ
ฟันก็จะเกลี้ยงมากแล้วก็แบบดับกลิ่นปากได้ดีเยี่ยมนะคะ
ครับ
แล้วก็สำหรับคนที่แบบปวดฟันเสียวฟันฟันโยกเนี้ยค่ะ แล้วก็ใช้เพียวๆได้เลยค่ะ
ใช้เพียวๆได้เลยใช่ไหม
ใช่ ครึ่งช้อนชาปาดแล้วก็อม
พอปาดเข้าไปอม
ใช่ค่ะ นิดเดียวเองไม่เยอะค่ะ
โอ้น่าสนใจ
หนึ่งถึงสองนาทีแล้วก็บ้วนออกค่ะ มันจะดับกลิ่นปากได้ดีเยี่ยมแล้วก็ช่วย
ก็ มีโปรโมชั่นไหมช่วงนี้
ลดราคาให้แล้วค่ะ <laughs> ลดราคาให้แล้วนะคะ
นี่นะฮะก็ จากร้อยห้าสิบบาทเหลือร้อยยี่สิบบาทเท่านั้น
ใช่ค่ะ
ก็งานมีทั้งหมดห้าวันถ้า
จ้ะ
เลยจากงาน
อืม
วันที่ยี่สิบสองเป็นวันยี่สิบสามนี่จะไปหาซื้อได้ที่ไหน
อ่าอ่า ก็ติดตามในอ่าซื้อใน Lazada ได้ Shopee ได้นะคะ
นี่ฮะ
ติดตามใน Facebook ได้
พิมพ์พิมพ์ว่า
อ่า Everyday Herb ได้เลยค่ะ
Everyday Herb นะคุณผู้ชมก็พิมพ์คำว่า
ใช่
Everyday Herb ใน
ค่ะ
Lazada หรือใน Shopee
ได้เลยเจอหรือว่าถ้าใน Lazada พิมพ์คำว่าอ่าสมุนไพรตำรับพระธุดงค์นี้ก็ได้ค่ะยาสีฟันตำรับพระธุดงค์ก็จะมีเจ้าเดียว
ก็จะเจอก็จะนี่เลย สมุน อ๋อตำรับ พระธุดงค์ มีเจ้าเดียว
ในนั้น
ในประเทศไทยเลย
ใน <laughs> ประเทศไทยเลยใช่
โอ้นี่ฮะสุดยอดจริงๆไม่เอาแล้วโอ้
สูตรลับเฉพาะมีมาหลายสิบกว่าปีแล้วค่ะ <laughs> เป็นนานมามากแล้ว
คือกระปุกนึงนี่ใช้ได้นานนะ
นานมากนะคะใช่แต่ว่าถ้ามีคนสูงอายุหน่อยท่านก็อาจจะต้องใช้บ่อยเพราะว่ามีปัญหาเรื่องปากฟันเนาะก็จะอมบ่อยก็อาจจะหมดเร็วแต่ถ้าอย่างเราเราอ่ะใช้ได้นานอยู่แล้วค่ะเป็นหลายเดือน
นานมากเลย อ๋อ ประมาณสองสองสามเดือนนี่
สองสามเดือนได้ใช่ไม่มีปัญหาค่ะเพราะเราใช้นิดเดียวเองค่ะ
สองสามเดือนได้เลยก็ เออก็
ก็จะสะอาดละ
อืมน่าสนใจก็ระวังอย่าเรื่อง
ใช่
เรื่องความชื้นอย่าให้มัน
อืม อ่าถูกต้องค่ะไม่งั้นถ้าแบบชื้นมันก็จะเปียก
มันจะชื้นจะเป็นเปียกใช่ไหมก็อาจจะต้องมีอะไรตักหรืออะไร
ใช่ค่ะ อ่าตักช้อนตักก็ได้อย่างเงี้ยค่ะหรือว่า
มีช้อนเล็กๆอ่าช้อนไอติมอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่อะไรที่แบบอะไรเงี้ยมาขูดๆเขาออกมานิดนึงค่ะแล้วก็แบบแปะกับอ่าร่วมกับยาสีฟันอื่นนั่นแหละค่ะแล้วก็แปรงได้เลยค่ะใช
อ่าขูดๆนิดนึง อ่า คือ่ก็ท่านใดสนใจนะก็
อันนี้ the best
the best เลยเห็นเห็นแล้วแบบเออเตะตาเลยสมุน
<laughs> the best seller <laughs> ใช่ค่ะใช่ใช่
ไพร ฟันทน
ฟันทนตำรับพระธุดงค์ค่ะ
Everyday Herb
F จาก Everyday Herb ค่ะ by Everyday Herb
Everyday Herb จากนี่ครับบุรีรัมย์เลยนะครับ
ใช่
product เอกเลย
บุรีรัมย์ค่ะ
ก็มา
<laughs> อโรมาก็ใช้ดี
แวะเวียนกันมาได้เลยนะครับคุณผู้ชมนะถ้า
ค่ะ ค่ะ
หมดจากงานก็ไปสั่งในออนไลน์ได้นะครับผมนะ
ได้นะคะหรือโทรสายตรงเลยก็ได้ค่ะเนี่ยค่ะเบอร์ศูนย์แปดหนึ่ง
นี่คุณผู้ชมฮะนี่เลย
สองห้าแปดหกแปดแปดแปด
สองห้าแปดหกแปดแปดแปดนะครับเออ
ค่ะแม่ค้าใจดีมากซื้อเติมอโรมา
เลือกซื้อกัน
เดี๋ยวซื้อกันได้เลยค่ะขอบคุณมากค่ะ
ก็จะประมาณนี้นะครับผม
ค่ะพี่
ขอบคุณมากนะ
พี่อยู่ช่องไหนคะเนี่ย
ก็ไปเอ่อ YouTube สยามเซอร์เวย์
สยามโซเว
นะครับก็เข้าไปดูได้เลยนะขออนุญาตไปลง
ได้เลย
YouTube ได้เนาะ
ค่ะได้ค่ะพี่ต้อง
เผยแพร่แพร่สัมพันธ์ฟรีเลยไม่คิดมูลค่าแต่อย่างใดนะครับผมขอบคุณมากนะครับผมก็ขายขายดีๆ
โอ้ขอบพระคุณค่ะ ค่ะ
ครับผมขอบคุณมากจ้ะ
เดี๋ยวให้พี่ไปลองใช้เลยอะค่ะ
พี่จริงเหรอ
จริงค่ะแล้วพี่จะติดใจค่ะแล้วก็ฝากประชาสัมพันธ์ให้เพิ่มเติมด้วยนะคะ
ขอบคุณมากขอบคุณมาก ได้ได้ได้ ได้ได้นี่คุณผู้ชมครับนี่ฮะก็แนะนำเลยครับคุณผู้ชมนะก็นี่ฮะสมุน
ค่ะ สมุนไพรฟันทนตำรับพระธุดงค์
ไพรฟันทน ตำรับพระธุดงค์หนึ่งเดียวในประเทศไทย
มีหนึ่งหนึ่งเดียวในประเทศไทยและในโลกด้วยค่ะ
ในโลกด้วยนะคุณผู้ชมนะไม่ธรรมดาเลยนะนี่ฮะ
ค่ะ
ก็มาเลือกซื้อกันเยอะๆได้เลยนะครับผมขอบคุณ
ใช่ค่ะการันตีเลยค่ะว่าแบบ
อีกครั้งหนึ่งเนาะ
ได้เลยค่ะยินดีค่ะ
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับไปดูใน YouTube ได้สยามเซอร์เวย์
ดีค่ะ
จ้าจ้าขอบคุณ